ตอนนี้อากาศก็กำลังดีนะคะ ประมาณสัก ทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มนะคะ เรือก็ยังแล่นไปแล่นมานะคะ เรือลำนี้เป็นเรือขนแก๊สหรือเรือขนน้ำมันนะคะ
Kan broen op ved kaptajnen er stor. <laughs> Der er meget plads der ovenpå.
Oh, der kommer den anden stor. De skal forbi hinanden.
Mm. Nu er sgu da
ซึ่งคลองนี้นะคะมันก็เป็นคลองไม่ขนาดใหญ่ถ้าเทียบกับคลองสุเอซหรือว่าคลองปานามาเนี่ยก็ถือว่าขนาดเล็กมากนะคะซึ่งมีความกว้างแค่102เมตรนะคะแล้วก็ลึกแค่11เมตร
Nå, de samme firma. Skibene hende er det samme.
Ja.
San Barco. Det er den anden også.
ตอนนี้เราก็จะพาลงไปยัง อุโมงค์ข้ามคลองนะคะ ซึ่งอุโมงค์นี้จะใช้สำหรับรถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก แล้วก็คนนะคะ สำหรับการเดินข้ามคลองไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่ง คลองน่ะมีความลึก 11 เมตรนะคะ แล้วถ้าจะข้ามอุโมงค์ลอดใต้คลองไปเนี่ย ก็จะต้องมีความลึกมากกว่า 11 เมตรนะคะ รัฐบาลอำเภอเขาก็ดีนะคะ เขาทำเป็นบันไดเลื่อนลงไปนะคะ ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดตั้งแต่ยืนอยู่แล้วก็ให้บันไดมันเลื่อนลงไปจนถึงขั้นล่างเนี่ยนะคะ ใช้เวลา 1 นาที 55 วินาทีนะคะ ซึ่งใช้เวลานานมาก ยังคิดว่า ถ้าไฟดับเนี่ย คงจะต้องเดินใช่ไหมคะ <laughs> ก็คงต้องเหนื่อยมากเลยค่ะ ตอนลงไปก็เสียวมากเลยนะคะ เพราะว่ามันชันมากทีเดียว เราก็คิดในใจว่า โอ้โฮ มันจะลึกลงไปถึงนรกเลยหรือเปล่าวะเนี่ย นี่เป็นครั้งที่2ในชีวิตนะคะ ที่เคยลงบันไดเลื่อนที่มันลึกมากขนาดนี้นะคะ ครั้งแรกอยู่ที่โรมนะคะ คือบันไดมันเลื่อนลงไปเนี่ย มองไม่เห็นเลยนะคะว่าจุดจบของบันไดเลื่อนมันอยู่ที่ไหน ในใจนี่คิดตลอดเวลามันจะถึงนรกไหมวะเนี่ย น่ากลัวจริงๆ พอลงไปมันก็จะเป็นอุโมงค์นะคะ ใช้สำหรับให้คนเดินไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หรือว่าปั่นจักรยานไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่เราไม่สามารถที่จะถ่ายให้เห็นได้เยอะมากนะคะ เพราะว่ามีคนเดิน สวนมาด้วยนะคะ แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากทีเดียวเลยนะคะ มันก็จะเป็นอุโมงค์ยาวๆไปอย่างนี้ เราก็เลย เราก็เลยตัดสินใจ
โอ้ det er højt.
เดินขึ้นนะคะ ดูสิคะตอนที่ขึ้นดูความชันมันนะคะว่าชันมากขนาดไหน มองแทบจะไม่เห็นเลยนะคะว่าจุดสิ้นสุดของบันไดเลื่อนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน จริงๆ ถ้าไม่ติดช่วงโควิดนะคะ ก็คิดว่าจะเดินลอดอุโมงค์ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าอากาศข้างล่างมันเป็นอากาศที่ค่อนข้างที่จะอับ แล้วก็อากาศเย็นแล้วก็ชื้น แล้วก็ห่วงความปลอดภัยเรื่อง โรคโควิดนะคะ ก็เลยตัดสินใจไม่เดินลอดข้ามไปนะคะ ตัดสินใจเดินขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อกลับ มองดูสิคะ มันแทบจะไม่เห็นเลยว่าข้างบนมันคืออะไร เพราะว่ามันชันมากจริงๆค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด 1 นาที 55 วินาทีนะคะ ในการ ยืนบนบันไดเลื่อนจากข้างล่างจนถึงข้างบนนะคะ 1 เที่ยวนะคะ ถ้าสำหรับเที่ยวทั้งขึ้นทั้งลงก็คือ เอา 1 นาที 55 วินาทีมาบวกกัน 2 ครั้งอะค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมายังสวงสวรรค์แล้วนะคะ <laughs> เราขึ้นจากนรกมายังสวงสวรรค์แล้วนะคะ โอ้โห ดูความชันนะคะ ชันมากจริงๆนะคะ
Synes du, det er den rå den er høj op?
เคยเห็นกันไหมคะ เรือลำที่ใหญ่ขนาดนี้ เรือลำนี้เป็นเรือที่บรรทุกรถ10ล้อ รถ บัส รถยนต์นะคะ ซึ่งเป็นเรือที่ใช้
Og jeg billeder alligevel.
ข้ามฟากอะค่ะเหมือนที่เขาเรียกอย่างข้ามจากเกาะสมุยมายังสุราษฎร์ จากสุราษฎร์ไปเกาะสมุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆนะคะ เรา ชั้นที่อยู่นี่คือชั้นที่4นะคะของตึก ก็คือสูงที่สุดแล้วคือตึกสูง4ชั้น แต่ว่าอันเนี้ยสูงกว่าตึก4ชั้นนะคะ
Prøv at se den blå bil dernede. Hvor dårligt den holder. Der kan ikke være nogen på hver side. Kommer en flamingo.
ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนของโรงแรมนะคะ
Kystvagt.
แล้วก็จะลงออกไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ นอกจากข้างบนเป็นชั้นลานจอดรถแล้วนะคะ ก็จะมีชั้นกลางเนี่ยก็คือเป็นสวนของทางโรงแรมนะคะ แล้วก็จะมีชั้นล่างที่เป็นทางเดินควบคู่ไปกับคลองคีเอตนะคะ ซึ่งก็จะใกล้ชิดกับ เรือนะคะได้มากขึ้น ดูเรือคอนเทนเนอร์ ดูเรือลำเล็กๆอะไรพวกนี้นะคะ มันก็ให้ประสบการณ์ดีๆสำหรับชีวิตเราอะนะคะที่ได้มาเห็นอะไรอย่างงี้ในชีวิตก็ไม่คิดว่าเราจะมาเที่ยวอะไรที่อย่างงี้ถ้าไม่มีโควิดเราก็คงมองไม่เห็นที่เที่ยวเหล่านี้เราก็คงจะไปตามที่เราเคยไปอย่างเมืองหลวงใหญ่ๆอย่างโรมอย่างปารีสอย่างลอนดอนอะไรอย่างที่เราเคยไปอะนะคะหรือไม่ก็กลับเมืองไทยแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด เราก็เลยไปไหนไม่ได้เราก็เลยต้องหาที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ๆ แล้วก็โชคดีเหลือเกินที่เราได้มาเจอประสบการณ์ดีๆอะไรอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าประทับใจมากจริงๆอะค่ะ มันเป็นความทรงจำดีๆในชีวิตเลยทีเดียว นี่นะคะจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างคนกับเรือนะคะ นี่เราอยู่ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ไม่ได้อยู่ติดกับคลองเลย เรือยังใหญ่ขนาดนี้ เป็นเรือขนส่ง คอนเทนเนอร์นะคะ ขนาดเล็กนะคะ